สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับแก้วกันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้แก้วมีผลิตภัณฑ์ที่จะมาแนะนำนี่เลยก็คงเห็นชื่อคลิปไปแล้วนะคะเป็น ซีซีครีมที่ราคาถูกนะคะ ราคา39บาทสำหรับน้องๆนักศึกษานะคะ ในวันเร่งรีบหรือว่าใครที่ทำงานตื่นสายอยากจะทาตัวเดียวจบเลยนะคะ มาในคลิปนี้แต่ที่บอกว่า39บาทคือซองหนึ่ง ซองละ39บาทนะคะ ตัวนี้เขาชื่อว่า NNK น้องนะคะ SPELL CC Cream SPF 50 นะคะ 50 บวก PA 3 บวกด้วยกันนะคะ ตัวนี้เขามีคุณสมบัติคือเป็นครีมบำรุงนะคะ เป็นครีมกันแดด เป็น makeup base แล้วก็เป็นรองพื้น คุมความมัน แล้วก็ปรับสีผิว เดี๋ยวให้ดูเลยว่าปึ้มปึ้มจากนี้มางี้ หลังมือเป็นหน้ามืออย่างนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นความจริง คุณสมบัติคือเขาค่อนข้างจะบางเบา แต่ว่าก็มีการปกปิดใต้ตาได้ เราไปดูกันดีกว่าว่าทาอยู่ที่หน้าแล้วลุคมันจะออกเป็นยังไง แล้วก็ก่อนทาสีผิวเป็นยังไงนะคะ ก็ไปดูกัน เราจะมาเริ่มใช้นะคะ หน้าตาแพคเกจจิ้งแบบนี้ นี่ ก็ตัดตรงที่เป็นหัวนะคะออกนี่นะคะ ซีซีครีมเขาจะเป็นเนื้อขาวๆแบบนี้ โอเค ผิวหน้าเรามันจะเข้าไหมหรือว่าอะไรไหมนะคะ แต่มันจะปรับให้ขาวขึ้นนะ อันนี้ไม่ต้องกังวล เดี๋ยวมันจะแบบค่อยๆกลืนกับผิวเรานะคะ ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ การที่ใต้ตาแบบนี้ก็จะใช้ฟองน้ำที่ ไม่ต้องเปียกนะคะ มาลง จะทำให้ใต้ตาเราดูสว่างขึ้น แปรงนะคะ เบน จะให้ดูครึ่งหน้าก่อน ถ้าใครที่ ผิวขาวเหลืองนะคะ ก็ใช้ได้ แต่ถ้าใครที่คล้ำมากๆ อาจจะไม่แนะนำ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ วอกเกินไป น่าจะสว่างขึ้นมาใต้ตาจะดูมีการพักผ่อน ถ้าใครที่ไม่พอก็ค่อยๆซับเพิ่มได้นะคะ ก็เดี๋ยวจะลงทางหน้านะ ใต้ตาก่อนนะคะ นางดูแบบคล้ำ ตัวกล่องนะคะ เขาบอกอยู่แล้วว่าจากสีผิวแบบนี้จะกลายเป็นขาวแบบเกาหลีได้เลย ยังไม่ขาวพอนะคะ เพิ่ม เฮ้ย ลองกอกลับไปจากเมื่อกี้กับตอนนี้นะคะ ผิวห่างชั้นกันไกลนะคะ อันนี้ดูผิวแบบ อันยองฮาเซโย <laughs> ก็แล้วแต่วิจารณญาณแต่ละคนนะว่าชอบแบบชอบความขาวไหม หรือว่าใครชอบแบบแทนๆ มันก็แล้วแต่ อันนี้แค่มาแนะนำสิ่งที่ราคาเบาๆให้ฟังกันอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ คือผิวก็ได้เป็นผิวเลยนะ แล้วก็ดูกระจ่างขึ้นมา แล้วก็ทาคอด้วย มันก็จะได้สม่ำเสมอแบบนี้ เห็นการทาแล้วใช่ไหมว่าเฮ้ยชีวิตเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนนะคะส่วนผสมหลักๆเขาจะอุดมไปด้วยนะคะเมือกหอยทากมีเมือกหอยทากอยู่ในนี้เจ้าตัวเมือกหอยทากอาจจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นแต่ว่ามันก็ยังคงคุมความมันได้อยู่ก็ช่วยให้ผิวยกกระชับนุ่มเรียบเนียนและป้องกันแสงแดดด้วยถ้าใครที่อยากจะใช้ตัวเดียวจบจริงๆตัวนี้มันมี SPF 50 บวกนะคะถ้าใครที่อยากจะซองหนึ่งฉันอยากใช้นานๆนะคะคือเราตัดตรงนี้แล้วใช่ไหมเราก็อาจจะหากระปุกมานะคะแล้วก็บีบใส่ไว้เราก็จะได้ใช้ได้ตลอด39เราก็น่าจะใช้ได้แบบอาทิตย์2อาทิตย์ไม่ก็นานนะคะนี่หน้าใหญ่ยังใช้แค่นิดเดียวเลยนะผิวก็ดูกระจ่างขึ้นนะคะอาจจะใช้ตัวแคตตันบัตนะคะก็คือช้อนผลิตภัณฑ์ขึ้นมาแล้วก็ใช้นะคะจะได้ไม่มีสิ่งสกปรกเข้าไปรบกวนในกระปุกแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เราเก็บไว้นั่นเองนะคะมันก็จะใช้ได้ยาวนานแล้วก็สะอาดปลอดภัย เป็นไงล่ะข้อมูลผลิตภัณฑ์หรือว่าข้อมูลแบรนด์เดี๋ยวแก้วจะใส่ให้ตรงนี้นะคะแล้วก็ตรง description box ด้านล่างนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหลายๆคนจะถามว่าแล้วซื้อที่ไหนคะพี่แก้วนะคะก็ลองเข้าไปดูใน FanPage หรือว่าแอดไลน์แบรนด์ละกันนะคะก็ไปพูดคุยกับทางเขาละกันเพราะเจไม่ได้ขายของนะจ๊ะโอเคนะหวังว่าทุกคนนะคะจะเพลิดเพลินแล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะคะไปไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะแต่ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะเป็นกำลังใจหรือว่าจะไปพูดคุยกันที่ Facebook Fanpage Instagram หรือว่า Twitter ก็ได้นะคะก็ไปทักทายเจกันได้นะจ๊ะวันนี้ขอตัวลากันไปเท่านี้ดีกว่านะคะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าละกันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย